ค่ำคืนนั้นที่ปักกิ่งปี 2088 กลายเป็นค่ำคืนที่ทั้งโลกจดจำไปอีกนาน สนามกีฬาแห่งชาติปักกิ่งสว่างไสวด้วยแสงไฟนับหมื่นดวง เสียงเชียร์กึกก้องสะเทือนทั่วทั้งสนามเมื่อสองทีมยักษ์ใหญ่แห่งวงการฟุตบอลโลกอย่างทีมชาติสหรัฐอเมริกาและทีมชาติบราซิลก้าวลงสนามในศึกชิงเหรียญทองโอลิมปิก มันไม่ใช่แค่การแข่งขันธรรมดาแต่คือการเผชิญหน้าระหว่างสองแนวทางฟุตบอลที่แตกต่างสุดขั้ว ความแข็งแกร่งและระเบียบวินัยแบบอเมริกันปะทะความพลิ้วไหวและศิลปะแห่งลูกหนังแบบบราซิล แฟนบอลกว่า 90,000 ชีวิตแน่นสนามตั้งแต่ก่อนเริ่มเกมหลายชั่วโมง เสียงเพลงชาติของทั้งสองประเทศดังขึ้นพร้อมภาพธงชาติที่โบกสะบัดกลางสายลมแห่งกรุงปักกิ่ง นักเตะทั้งสองทีมยืนเรียงแถวด้วยแววตาแน่วแน่ แต่ภายในหัวใจของพวกเขารู้ดีว่านี่คือเกมที่อาจเปลี่ยนประวัติศาสตร์ฟุตบอลโลกในอนาคตได้อย่างสิ้นเชิง เสียงนกหวีดเริ่มการแข่งขันดังขึ้น เกมเริ่มต้นอย่างรวดเร็วทีมสหรัฐอเมริกาเปิดเกมรุกตั้งแต่ต้นใช้พลังทางกายภาพและการเพรสซิ่งสูงเข้ากดดันแนวรับบราซิลอย่างต่อเนื่อง ขณะที่บราซิลพยายามใช้ความสามารถเฉพาะตัวของผู้เล่นแนวรุกอย่าง ลูคัส เฟร์นันเดส และเนโต รามอส ในการเจาะแนวรับอเมริกันที่แข็งแกร่ง เกมในช่วง 15 นาทีแรกเต็มไปด้วยจังหวะบีบพื้นที่เร็ว การสกัดอย่างดุดันและเสียงเชียร์ที่ไม่หยุดพัก นาทีที่ 22 คือจุดเริ่มต้นของความตื่นเต้น ลูกฟรีคิกของสหรัฐอเมริกาจากระยะ 30 หลา ไทเลอร์ แมคเคนนา ปั่นบอลข้ามกำแพงโค้งเข้าเสาอย่างแม่นยำผู้รักษาประตูบราซิลพุ่งสุดตัวแต่ปลายมือแตะไม่ถึง บอลตุงตาข่ายเสียงเฮของแฟนบอลอเมริกันดังกึกก้องทั่วสนาม 1-0 สหรัฐอเมริกาขึ้นนำและโค้ชของพวกเขากระโดดดีใจสุดขีดข้างสนาม แต่บราซิลไม่ใช่ทีมที่จะยอมแพ้ง่ายๆหลังเสียประตูพวกเขาเริ่มคุมเกมกลางสนามมากขึ้น ใช้การต่อบอลสั้นและเคลื่อนที่อย่างชาญฉลาด เกมเริ่มพลิกเป็นของบราซิลในช่วงครึ่งหลังของครึ่งแรก นาทีที่ 39 กาเบรียล ดานีลู ได้บอลบริเวณเส้นกรอบเขตโทษก่อนพลิกตัวยิงทันทีบอลพุ่งเสียบมุมอย่างเฉียบขาดเสมอกัน 1-1 เสียงเพลงซัมบาดังขึ้นทั่วอัฒจันทร์ฝั่งบราซิล แฟนบอลสีเหลืองทองกระโดดโลดเต้นด้วยความดีใจ ครึ่งหลังเริ่มขึ้นภายใต้แรงกดดันมหาศาล ทั้งสองทีมรู้ดีว่าประตูต่อไปอาจเป็นจุดชี้ชะตาเกม สหรัฐอเมริกาปรับแท็กติกโดยส่ง โควินเลียม ลงมาเพิ่มพลังในแดนกลางขณะที่บราซิลส่งดาวรุ่งวัย 19 เปาโลมาติน ลงเสริมเกมรุกผลคือเกมเร็วขึ้นและเปิดแลกกันมากขึ้น นาทีที่ 57 บราซิลเกือบได้ประตูจากจังหวะยิงของเนโตที่ชนคานอย่างจัง ก่อนที่แนวรับสหรัฐอเมริกาจะสกัดออกไปได้แบบเฉียดฉิว นาทีที่ 63 เป็นช่วงเวลาที่โลกต้องจารึกเมื่อสหรัฐอเมริกาสวนกลับเร็ว แม็กเคนนาจ่ายทะลุช่องให้ เลโอมาติน ปีกซ้ายสปีดสูงหลุดเดี่ยวเขาพาบอลเข้าเขตโทษแล้วซัดเต็มข้อ บอลพุ่งเสียบใต้คานอย่างสุดสวย 2-1 ทีมสหรัฐอเมริกาขึ้นนำอีกครั้งเสียงเฮดังจนพื้นสนามสะเทือนเหล่าแฟนบอลชูธงดาวและแถบโบกสะบัดอย่างบ้าคลั่ง บราซิลไม่ยอมแพ้พวกเขาเดินหน้าอย่างไม่หยุดนาทีที่ 70 บราซิลได้ลูกโทษจากจังหวะฟาวล์ในเขตโทษ กาเบรียลรับหน้าที่สังหารแต่ผู้รักษาประตู อีธานโจน ของสหรัฐอเมริกาพุ่งถูกทางปัดบอลออกไปได้อย่างเหลือเชื่อ กลายเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญของเกม ทั้งสนามลุกขึ้นยืนปรบมือให้ผู้รักษาประตูหนุ่มผู้กลายเป็นฮีโร่ทันที เกมเข้าสู่ช่วง 10 นาทีสุดท้าย บราซิลเปิดเกมบุกเต็มกำลังเสียงตะโกนจากข้างสนามของโค้ช เอดูอาร์โด ซินวา ดังไม่ขาดสายพวกเขาพยายามตีเสมอแต่แนวรับของสหรัฐอเมริกา แข็งแกร่งราวหินผา คาร์เตอร์โฮม กองหลังร่างยักษ์บล็อกลูกยิงสำคัญถึง 2 ครั้งติดต่อกัน และในนาทีที่ 89 สหรัฐอเมริกาได้ลูกเตะมุมแม็กเคนนาครอสบอลเข้าเขตโทษโควิลเลียมโหม่งเต็มแรงบอลเสียบเสาสองเข้าไป 3-1 ชนิดผู้รักษาประตูบราซิลได้แต่มอง เสียงเฮดังสนั่นทั่วปักกิ่งเสียงประกาศจากผู้บรรยายดังขึ้นว่าทีม USA Gold Medal Winner ผู้เล่นทั้งทีมสหรัฐอเมริกาวิ่งเข้ากอดกันด้วยน้ำตาแห่งความดีใจ แฟนบอลร้องเพลงชาติพร้อมน้ำตาแห่งความภาคภูมิใจ ขณะที่ฝั่งบราซิลแม้จะแพ้แต่ก็ได้รับเสียงปรบมือจากทั้งสนามในฐานะทีมที่เล่นได้อย่างยอดเยี่ยมและสู้จนวินาทีสุดท้าย หลังจบเกมมีการฉลองสุดยิ่งใหญ่กลางสนามนักเตะสหรัฐอเมริกาสวมธงชาติบนไหล่เดินรอบสนามท่ามกลางเสียงเชียร์ลั่น บนจอใหญ่ฉายภาพรีเพลย์ลูกเซฟสุดสำคัญของอีธาน โจนและประตูสุดสวยของเลโอมาตินซ้ำแล้วซ้ำอีกสื่อทั่วโลกประโคมข่าว ยุคใหม่ของฟุตบอลสหรัฐอเมริกาได้เริ่มต้นแล้ว ระหว่างพิธีมอบเหรียญเสียงเพลงชาติสหรัฐอเมริกาดังขึ้นอีกครั้ง นักเตะทั้งทีมยืนเรียงแถวน้ำตาคลอเบ้าในขณะที่ธงดาวและแถบถูกเชิญขึ้นสู่ยอดเสาอย่างสง่างาม ภาพนี้ถูกถ่ายทอดสดไปทั่วโลกเป็นภาพแห่งความภาคภูมิใจของชาติที่ต่อสู้มายาวนานเพื่อพิสูจน์ตัวเองในวงการฟุตบอลโลก บราซิลเองก็ยืนปรบมือให้คู่แข่งอย่างให้เกียรติ พวกเขายิ้มและกอดกันแม้จะพลาดเหรียญทองแต่ยังคงเป็นทีมที่สร้างความตื่นตาตื่นใจและได้รับการชื่นชมในฝีเท้าอันน่าทึ่ง บนสื่อสังคมออนไลน์ทั่วโลกแฟนบอลต่างโพสต์คลิปไฮไลท์จากเกมนี้อย่างต่อเนื่อง โดยเฉพาะช่วงท้ายเกมที่เต็มไปด้วยดราม่า ความเข้มข้นและอารมณ์ที่แทบหยุดหายใจ ผู้เชี่ยวชาญฟุตบอลหลายคนออกมาวิเคราะห์ว่า เกมนัดนี้อาจเป็นหนึ่งในแมตช์ชิงเหรียญทองที่ดีที่สุดในประวัติศาสตร์โอลิมปิก เพราะนอกจากคุณภาพของนักเตะและแท็กติกแล้ว มันยังเต็มไปด้วยจิตวิญญาณแห่งกีฬา ความไม่ยอมแพ้และความเคารพต่อคู่ต่อสู้ที่แท้จริง สหรัฐอเมริกาใช้พลังและทีมเวิร์กอย่างเต็มที่ ขณะที่บราซิลใช้เทคนิคและความคิดสร้างสรรค์แบบซัมบา ทั้งสองแนวทางมาปะทะกันจนกลายเป็นการแสดงฟุตบอลระดับตำนาน หลังการแข่งขันผ่านไปไม่กี่วันทีมสหรัฐอเมริกาได้รับการต้อนรับกลับบ้านอย่างยิ่งใหญ่ ประธานาธิบดีออกมาต้อนรับด้วยคำพูดว่า พวกคุณไม่เพียงชนะในสนามแต่ยังชนะในใจของคนทั้งโลก ขบวนพาเหรดแห่งชัยชนะถูกจัดขึ้นที่นิวยอร์ก มีผู้คนออกมาร่วมฉลองหลายล้านคน ภาพของอีธานโจนผู้รักษาประตูฮีโร่ถูกนำขึ้นจอใหญ่กลางไทม์สแควร์พร้อมข้อความ Believe in Dream ส่วนบราซิลแม้จะไม่ได้เหรียญทองแต่พวกเขากลับไปพร้อมเสียงปรบมือและความเคารพจากทั่วโลก สื่อในบราซิลเขียนพาดหัวว่า เราแพ้ในสกอร์แต่ชนะในหัวใจ นักเตะหนุ่มหลายคนได้รับข้อเสนอจากสโมสรยุโรปหลังโชว์ฟอร์มโดดเด่นในทัวร์นาเมนต์นี้ โดยเฉพาะกาเบรียล ดานิลูที่กลายเป็นขวัญใจคนใหม่ของแฟนบอลทั่วโลก เกมนัดนี้ยังสร้างแรงบันดาลใจให้เยาวชนรุ่นใหม่มากมาย ทั้งในอเมริกาบราซิล และทั่วโลกเด็กๆหลายคนเริ่มฝันอยากเป็นนักฟุตบอลอาชีพ หลังได้เห็นความมุ่งมั่นและความสามัคคีของทีมในสนามปักกิ่งในค่ำคืนนั้น โรงเรียนฟุตบอลหลายแห่งเปิดคอร์ส เบจิง 2088 Training Camp เพื่อระลึกถึงการแข่งขันครั้งประวัติศาสตร์นี้ แม้เวลาจะผ่านไปหลายปีแต่เมื่อพูดถึงโอลิมปิก 2088 ที่ปักกิ่งทุกคนยังคงจำได้ถึงแมตช์ทองระหว่าง และเสียงเชียร์เสียงโห่ร้องความตื่นเต้นและน้ำตาแห่งชัยชนะยังคงก้องอยู่ในใจแฟนบอลทั่วโลก มันไม่ใช่แค่เกมฟุตบอลแต่มันคือเรื่องราวของความฝันความพยายามและจิตวิญญาณแห่งกีฬาที่แท้จริง และเมื่อผู้บรรยายในคืนนั้นพูดคำสุดท้ายว่า นี่คือฟุตบอลที่โลกจะไม่มีวันลืม ไม่มีใครคัดค้านเลยแม้แต่น้อยเพราะทุกวินาทีของเกมนั้นคือบทกวีแห่งลูกหนังที่สวยงามที่สุดบทหนึ่งของศตวรรษที่ ค่ำคืนนั้นที่ปักกิ่งปี 2088 กลายเป็นค่ำคืนที่ทั้งโลกจดจำไปอีกนาน สนามกีฬาแห่งชาติปักกิ่งสว่างไสวด้วยแสงไฟนับหมื่นดวง เสียงเชียร์กึกก้องสะเทือนทั่วทั้งสนามเมื่อสองทีมยักษ์ใหญ่แห่งวงการฟุตบอลโลกอย่างทีมชาติสหรัฐอเมริกาและทีมชาติบราซิลก้าวลงสนามในศึกชิงเหรียญทองโอลิมปิก มันไม่ใช่แค่การแข่งขันธรรมดาแต่คือการเผชิญหน้าระหว่างสองแนวทางฟุตบอลที่แตกต่างสุดขั้ว ความแข็งแกร่งและระเบียบวินัยแบบอเมริกันปะทะความพลิ้วไหวและศิลปะแห่งลูกหนังแบบบราซิล แฟนบอลกว่า 90,000 ชีวิตแน่นสนามตั้งแต่ก่อนเริ่มเกมหลายชั่วโมง เสียงเพลงชาติของทั้งสองประเทศดังขึ้นพร้อมภาพธงชาติที่โบกสะบัดกลางสายลมแห่งกรุงปักกิ่ง นักเตะทั้งสองทีมยืนเรียงแถวด้วยแววตาแน่วแน่ แต่ภายในหัวใจของพวกเขารู้ดีว่านี่คือเกมที่อาจเปลี่ยนประวัติศาสตร์ฟุตบอลโลกในอนาคตได้อย่างสิ้นเชิง เสียงนกหวีดเริ่มการแข่งขันดังขึ้น เกมเริ่มต้นอย่างรวดเร็วทีมสหรัฐอเมริกาเปิดเกมรุกตั้งแต่ต้นใช้พลังทางกายภาพและการเพรสซิ่งสูงเข้ากดดันแนวรับบราซิลอย่างต่อเนื่อง ขณะที่บราซิลพยายามใช้ความสามารถเฉพาะตัวของผู้เล่นแนวรุกอย่าง ลูคัส เฟร์นันเดส และเนโต รามอส ใน